ล้านสาวของแพรว่าถีมาทํางานกับน้องแพรว่าตอนนี้เป็นแนวใดแล้วนะคะพี่น้องคะแพรว่าก็จะมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคําว่าสวัสดีค่ะสวัสดีสบายดีเด้อพีพีเอฟซีทุกคนทุกท่านจะบาะว่าจะเป็นทางฟังไทยฟังล่าหรือว่าทางต่างประเทศเด้อค่ะที่เขามาติดตามัาชมรับฟังน้องแพรว่าคนเก่าคนเดิมจ้า พี่น้องคะมาพกกันชเช่นเก่าเช่นเคยเด้อจ้าพี่น้องเพว่ากรสิมาเราให้ฟังนอว่าตอนนี้ร้านของเพว่าเป็นเนี่ยไรแล,ล้วนะคะพี่น้องคะ่ะคือตอนนี้นะคะทุกคนน้องกาได้ทางานเป็นทีเรียบร่อยละคะ่ะบอกได้เลยว่าอ้วนต้วเตี้ยกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าเห็ดเกี่ยวกับขนมนั่นเองนะทุกคนเกี่ยวกับน้าเนาะเกี่ยวกับของหว,ว,ว,วานเลยทีเดียวนะคะพี่น้องแต่ว่ากอนทีเพว่ากับร้านนะทุกคน ก่อ,อนทีร้านเพ่นจะได้ย้ายเขาไปอยู่นอกเก็ะพี่ว่าก็ได้ไปทําความสะอาดกับหลานนะทุกคนคะ่คนะก่อนแหละก็คือเจ้าหน่ายเพ่นก็พาไปทําความสะอาดแล้วที่สําคัญนะทุกคนคะ่ะพาไปซื้อของเข้าบ้านนะโอ้โหมีแต่ของดีๆทั้งนั้นนะทุกคนคะ่ะซื้ออยู่ที่โกโปพี่น้องคะ่ะที่นอนมอนม่ง,พ,ง,งพ,ะะพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุณหลายๆนะคะขอขอบคุณอ่าเจ้าน่ายหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ทีเพนเมตานะคะทุกคนคะ่ะแล้วนําซ้ํานะคะพี่น้องให้ค่าจ้างแพาว่าที่แพาว่าไปช่วยทําความสะอาดตั้งสองพบาทเลยนะคะพี่น้องคะ่ะเดี๋ยวเข้ามาเบิงคลิปน้ากันแล้วคอยมาหว่กันต่อพี่น้องคะ่ะว่าจะเป็นแนวดเนาะกันค่ะเพาว่าไปทํางานพิเศษให้เจ้านายเนาะ ได้เงินมาสองพันขอบคุณค่าเหนื่อยมือน,นี้นะพี่น้องค่ะถามาเมื่อยบอกเมื่อยค่ะแต่ก็พอได้ค่าแรงแล้วรู้สึกหายเหื่อยขึ้นมาทันทีเลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะโอ้ยเนาะเดี๋ยวสิมาเล่าสู่ฟังเนาะจะว่าเป็นแนวไหนคือตอนนี้ขอไปอาบน้ำอาบทาก่อนพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่จะนนายสื่อไหวเนาะสื่อไหวมาหายใส่พี่นอ้องเ้ย เป็นอุปกรณ์กองใส่ผ้าแล้วก็เป็นกระดาษชิ้สูเขาคล้องเครืองใสเนาะ็นายซื้อไวไ้ให้แล้วก็เป็นที่นอนเสือมันจะโกโป,โปอันนี้กปประดาษซิปมันซ้มผุดแล้วมะซ้มผุดหาเล่าตากผ้าเดี๋ยวเขาต้องประกอบเล่าตากผ้าอยู่ด้วยนี่ลานไปมาอยู่ซื้อเล่าตากผ้าแล้วก็เอา,เมอเมมาไม้แคนนําซื้อเม้แคนมานนาไม้แคนแล้วก็ผมเช็ดเท้า ช็ดมือไม่แขนครบอุปกรณ์ครบเบิดหน้องด้านนังขัดขัดจังสีละทูแล้วเลยเป็นสิบเถื่อแหละชุดหยอดเลยแปลงโซมใหม่ชิได้ได้ตอนเข้ามาบริถายวางเห็ดสะอาดกันไดนะ้เนาะลืมมวามาถ่ายตอนไก่สีเห็ดแล้ว ตอนเขาม่าผัดบริไทยบอลไหมทายตอนไก่เสช็ดเลี้ยวตอนไก่บอกว่าขมาลุอืมต้นขมาจะาโบเมนบานคนเดี๋ยวให้เบิ่งข้างล่างกระดาทั้งโบเซีอเอาว่าตอนเขามาโบเมนบานคนนี่แหละตอนเขามาสภาพเป็นแบบนี้แหละอันนี้คือพระธนิเหตุยังข้างนอกก็พระธนิตาต้นไม้ตัดหญ้าตัดยังแต่ว่าข้างในตอนนี้ก็เป็นสววันอะไรดิข้างในเป็นสะวันเลยข้างนอกยังเป็น ทางนองยังเป็นหกอยู่ถึงในเป็นสวรรค์ล่ะลืมเนาะลืมขามาตําอีตมีหกขนาดอัดดำดำดำลืมบดดัคุณแม่เบิ้องน้องดานหนังขัดขัดจริงๆล่ะทู่แล้วเลยเป็นสิบเถื่อแหละชุดหน่อเลยแปลงโซมใหม่ ทีมงานบางทานน้อยเฮ็ดติจ้ะ <laughs> บ่สะอาดก็บ่ทนสิได้เด้ลืมถ่ายเนาะอุ mm ้ย hmm. ลืมถ่ายลืมถ่ายให้เบิ่งตอนที่บ่ทันได้ทําความสะอาดเบิ่งผ้าสโคกความมันเก่าแห้งจลือิ <laughs> <laughs> สไิได้เคือบ่แม่นบ้านคนเนาะในบ้านเก่าแล้วประมาณ40กว่าปีอีละบาลังน ทีไปเบิ่งเถื่องเป็นแน่ท่านเถื่องนี่ก็ท่างเถื่องนี่คือแล้วไปแล้วตอนทีขึ้นมาอันารหรือเมาตตะเภาเอามาเห็ดวีอ่ะเมาตตะเภาเอามาเห็ดวีอักเห็ดงาอันลืมถ่ายเบิ่งใหม่นี่ก็คัดจนคู่เบิดพี่น้องเลยมันคู่ไปเลยมันเก่าแห้งเนาะพี่พี่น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 ี่จังสีแหละจังสีแหละมันเป็นจังสีแหละแต่เพะยามคอยคอยเห็ดจะนอนไม่เสียนี่นี่อุ้ยเรื่องให้เบิ่งผ้าสะโค พะสโคมาเปลี่ยนไม้เลยจะนายเปลี่ยนไม้เลยแต่หนามมันยดน,นี่พาสโคเปลี่ยนไม่เลยวจะนายเปลี่ยนให้หม่อันเก่าหันโอ้สาัาพี่น้องเอ้ลืมลืม,ลมทายให้เบิรงเลยดโอ้ยภูมิใจในผลงานตัวเองเฮงดิอันี้พี่น้องโอ้ยเท่าพว่าจนข่าอ่อนขอโทษขอไปนะพี่น้องเอ้ที่หายเบิรงนขาเนาะจนมันดอนไม่มันเปียกนะ้ำ คิดเบิ้งมันซีซำใดขนาดใหม่ยังซำนี่นี่นะจากที่ส้มกระปกแห่งจะคิดสะอาดใดเนี่ยยอดความพยายามไม่มีอะไรเกินมนุษย์มนาเจา้าอ่ะ เจ้านายบอกว่าทาว่าจางคนบริษัทมาเห็ดหันเขาเอามินหานาะพี่น้องเนาะวันนี้พ่ว่าคิดว่ามันแพงโผลพี่น้องเอตังมินหาอีต้นเจ้านายเนาะเลยบอกว่าเดียวสิมาเห็ดเองกับร้านนะมาเห็ดเองกับร้านพี่น้องเอเนี่ยมาทําความสะอาดเองกับร้านซอยเพลินเนาะเพราะว่าเพลินเปิดร้านใหม่และเสียค่าใช้จ่ายรายนะพี่น้องแบบก็อยูมากันนานเนาะอยู่มานานก็เลยเนี่ยอันนี้ก็คือข้างบนนี้คือเป็นห้องลูกน้องห้องนอนห้องลูกน้อง เป็นห้องนอนของลูกน้องอันนี้คือห้องร้านห้องร้านน,นีอ้อันนี้ก็ห้องหนึ่งเนี่ยเจ้านายก็บอกว่าแค่ว่ามานอนอยู่นี่บอ่อใหญ่ามานี่บอ่อนี่คือห้องนี้ห้องใหญ่มากห้องนี้ห้องใหญ,ใหญ่อันนี้คืออุปกรณ์เสื้อผ้าน,นองที่นอนไปซืออโโปโป้ออยู่โกโปรคืออยู่โกโปรราคาพันกว่าบาทพันสาม โอ้แสดงว่าเอาไปถิ่มแล้วินี่ผ้าสะโคกที่เพิ่นซื้อมาเปลี่ยนอันนี้นาบ้านยังบ่ทันได้ลังเนี่ยเน,น,นี่ยพี่น้องเลยใิดเบิ่งผ้าสะโคกนี่นี่สภาพผ้าสะโคกเนาะขิดเบิง่งมันรุดเไปเลยขิดเบิ่งว่าอันนี้คือเพื่อว่าคัดทําความสะอาดได้ได้นี่ยังได้สมนีผ้าสะโคกก็ได้ขั้นตอนบุตรในทัดท่านด้คัดท่านสะอาดได้เนาะรุดลุยไปเลยพี่น้องเลยเพราะว่ามันเหิงแล้วเนาะนี่แหละ ุดเนอดเลยเอง嘛ขีดเบิงเนาะจำนี้แหละชุดยออดเลยตอนอันนี้ก็คือคัดทำความสะอาดแล้วละเบิดละบาดเดี๋ยวชิมาหลังใหม่เป็นแนวใยดนะนะคะคือโอ้โหคือเนาะพีว่ากะได้ไปทํางานนะทุกคนคะ่ะร้านของพี่ว่ากะได้ไปทําเนาะซึ่งพี่ว่าไปทําพิเศษนะคะเนาะ เพื่อนขาจะให้พี่ว่าน่ะสองพัน 2, นะคะค่าจ้างนั้นสองพันพี่น้องคะ่ะก็ให้ล้านอะประมาณพันห้าบวกกับค่าอะค่ามาสัมผัสทีเพื่อนหายไปก่อนนะั้นนะันสองพันรวมทั้งหมดแล้วเป็นสามพันสามพันห้าร้อยบาท พี่น้องคะ่ะนอกจากสึงแบบว่าเพิ่นกับบุคอยังไลยดอกพี่นอ้อ,องเอ้ก็ขอแข่ตั้งใจเฮ็ดงานเท่าน,นั้นละพี่น้องคะ่ะแล้วเจ้านายก็ยังบอกว่าอ่าน้องก็เป็นคนดูเอาการเอางานดีนะสึ่งบอกแพว่าแนวนี้นะทุกคนเพว่าก็พอเราได้ฟังก็รู้สึกดีที่เจ้านายพูดคํานั้นเนาะเพราะว่าหลักๆเลยคือการที่ เพว่าเอาญาติพี่น้องมาทํางานด้วยนะทุกคนเพว่าไม่ขออะไรมากไม่จําเป็นต้องให้อะไรเพว่าไม่จําเป็นต้องตอบแทนอะไรเพว่าทั้งนั้นขอแค่อย่างเดียวขอแค่ตั้งใจทํางานทําหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดแล้วเพว่าก็จะพูดแล้วก็จะย้ําเสมอเลยว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีคือความซื่อสัตย์นะทุกคนคะ่ะความซื่อสัตย์เนาะเป็นสิ่งที่ดีมากถ้าหากว่าคนที่เราทํางาน หรือว่าหางานให้อะเขาไม่มีความซื่อสัตย์ค่ะเมื่อสั้นตีนยาวนะทุกคนคะ่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อเรามากๆแล้วก็มันก็เป็นสิ่งไม่ดีกับตัวเขาเองนั่นแหละพี่น้องคะ่ะซึ่งเพว่าก็เชื่อว่า,าเพเวว่าก็เชื่อว่าหลานของเพว่าก็ไม่เป็นหรือว่าคนอื่นก็ไม่เป็นเนาะยกตัวอย่างคือ น้องชมสีเราแพลว่าก็รู้สึกภาคภูมิใจมากที่น้องตั้งใจทํางานอันนี้ก็คือรู้สึกว่าเออเราก็เป็นคนหนึ่งที่เลือกหรือว่าหาคนอะมาให้บุคคลที่มีพระคุณต่อเรานะทุกคนค่ะรู้สึกว่าอ่ะเราก็ถือว่าไม่ผิดคนรู้สึกดีแล้วก็เราก็มีความสุขแค่นั้นแหละทุกคนเพยว่าเชื่อว่าเพยว่ามาทํางานในประเทศไทยเพยว่าได้ช่วยหลายๆคนนะ ที่เข้ามาทํางานในประเทศไทยนะทุกคนหลายๆคนมากเลยเพีว่ากูคิดว่าเพีว่าก็ได้ช่วยหลายๆคนเกี่ยวกับการทํางานเพราะว่า <c oughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องค่ะ <c oughs> เพราะว่าตัวของเพียววเองก็ทํางานในประเทศไทยนานนะทุกคนแล้วก็พอร,รู้ว่าเออยังไงแบบไหนลักษณะของงานซึ่งเชื่อไหมคะขนาดก่อนที่เจ้านายถามเพียวาว่าอ่ะพี่เพียววพอจะมีคนงานไหมอ่ะ น้องอยากจะได้ไปทํางานเกี่ยวกับแบบนั้นแบบนี้แพรว่าก็มองออกเลยว่าอะเราต้องหาคนในสเต็ปไหนในรูปแบบไหนลักษณะแบบไหนทุกคนแบบไหนเขาถึงจะไหวซึ่งแพรว่ามองแล้วว่าคนนี้โอเคเลยอะรู้เลยเหมาะแสดงว่าแพรว่าก็มีอ่ะหลักการกับการที่เราดูคนเพื่อที่จะมาให้มาให้ทํางาน แบบนั้นๆอาจจะไม่มากก็น้อยทุกคนค่ะเนาะซึ่งเราก็พอรู้อยู่แต่ในกรณีของคนอื่นนะที่เราเราคิดว่ามันก็พอเป็นไปได้เห็นไหมคะซึ่งแล้วก็รวมรวมแล้วก็คือดีพี่น้องค่ะก็คือดีนาะกระตองขอบคุณเพื่อนหลายนะคะทีเมตานะคะพี่น้องก็คือว่าเป็นเหลืองดีแล้วก็ขอให้หลานพี่ว่าทํางานอย่างด้วยความตั้งใจแล้วก็มีความสุขแต่นางเป็นคนเก่งมากนะ เก่งเรื่องการไปเรื่องการคุยนาะงเป็นคนไม่ขี้อายชอบคุยชอบพูดเป็นคนกล้าพูดกล้าถามไม่เหมือนน้องสมศรีนะน้องสมศรีนี่ยังอายอยู่เลยนะทุกคนทุกท่านค่ะเวลาที่ไปเจอกันเนี่ยเวลาที่จะถ่ายคลิปถ่ายรูปอะ่ะน้องอายน้องชอบเอามือปิดหน้าเพวาก็เลยไม่อยากจะรบกวนน้องเนาะเพราะว่าเพวาก็เป็นคนหนึ่งที่อ่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะถ้าเราไปเจอใครแล้วเขาทําท่าทางแบบว่าเขินอายหรือว่าอ่าเหมือนกับ รู้สึกแบบไม่โอเคะก็พยายามจะไม่อยากจะถ่ายให้มันอะไรเยอะแยะเพราะว่าเราก็ต้องให้เกียรติเขาแล้วเพื่อว่าก็เชื่อว่าพีพีอฟก็คิดถึงน้องนะแต่ว่าอันนี้คือเรื่องนี้คือจริงๆทุกคนน้องขี้อายมากนะขนาดถ่ายรูปลงโซเชียลลงอะไรน้องที่ไม่ค่อยได้ถ่ายอืไม่ได้หยิงนะน้องเป็นคนขี้อายคือไม่กล้าพูดอันนี้คือเรื่องจริงขนาดน้อง หลานของเพว่าที่มาเจอกับเขาเนาะหลานของเพว่าก็ยังพูดเลยว่าโอ้โหนะสมศรีนี่ไม่เปลี่ยนเลยนะสมศรีนี่ไม่เปลี่ยนเลยอยู่บ้านก็เป็นแบบนั้นบุคลิกท่าทางอายเหมือนเดิมพอมาที่ไทยก็ยังเป็นแบบนั้นเหมือนเดิมพี่น้องคะ่ะอันนี้คือเรื่องจริงเลยเนาะแต่ว่าถามว่าน้องสมศรีน่ารักไหมน้องน่ารักเป็นคนที่ ตั้งใจทํางานมากแล้วก็เก็บเงินเก่งมากอันนี้คือชื่นชมเลยน้องเป็นคนที่เก็บเงินเก่งมากนะทุกคนคะ่ะแล้วแพราก็ได้ข่าวมาแว่วๆนะว่าน้องอาจจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศกับเจ้านายเลยนะโอ้ยซึ่งเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากก็แสดงความยินดีกับน้องด้วยนะทุกคนคะ่ะหรือว่า เรื่องเราจะเป็น,นยังไงเดี๋ยวเพี่ว่าก็จะเอามาเราซูฟังนะคะพี่น้องแต่มมือนีก็เอามาเราซูพ p พี่ๆฟ c ฟังน้องเกียวกับร้านของเพื่ว,ว่าที่เพิ่นมาทํางานนะคะพี่น้องขาวว่า เป็นแนวดเนอกกอย่างที่ทุกคนอ่าอยัางที่พีพีเอฟซีได้เห็นได้ชมกันไปนั่นแหละค่ะโอเคนะจ๊ะคลิปนี้น้องเพ่ว่ากระ้องคอลกาคําว่าขอบคุณลหลายๆนะคะพีพีเอฟซีที่เขามาติดตามรับชมรับฟังน้องเพ็ว่านอกจากเปิ่งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะมีความคิดเห็นแนวดได้ครับชมมาฟังแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะผิดพลาดประการไหนก็ต้องขอโทษขออภัยนที่นี้ด้วยจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมแลบฟังค่ะสวัสดีค่ะสบายดี